ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Jai jai notgamer นะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับอ่า ซีซั่นใหม่แล้วเพิ่งอัปเดตมาในวันนี้เลยแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็ผมก็มาอัดคลิปกันแล้วนะครับ ก็ พูดก็เยอะมากเลยนะ โอเค สิ่งที่มีมาใหม่นะครับ ก็จะมี season pass ใหม่นะครับ ก็เป็น season pass ฤดูกาลที่สี่แล้วนะครับ ก็ ใครอยากได้แฟชั่นสวยๆ ก็ไปเติมกันได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่เติมนะครับใครจะเติมก็เรื่องของคุณนะครับ แต่ว่าเออก็สวยดีนะครับ ถ้า ผมเติมได้ผมก็อยากเติมเหมือนกันแหละ โอเคต่อมานะครับ ก็มีกิจกรรมวันนี้นะครับ ก็คือเอ่อใช้ลูกอมนะครับ ในที่ไหนก็ได้ในเกมนี้นะครับ ใช้ลูกอมไป ถ้าครบเอ่อหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ลูกอมนะครับ ก็จะได้อันนี้มานะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมใช้ไป เก้าสิบแปด ลูกอมนะครับ เพราะว่าผมเปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อเข้า clan โอเค ต่อมานะครับ อันนี้ login ฟรีนะครับ ก็ login ตอนวันที่ สามสิบ นี้นะครับ ถึงวันที่หนึ่งนะครับ ปีใหม่ก็จะได้ candy ไป หนึ่งร้อย candy ฟรีๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ อยู่ในร้านค้านะ ตรงนี้นะครับ เอ่อ login ครบ สิบห้า วันนะครับ เอ่อ รับ candy ไป login login หนึ่งวันได้ candy สิบ ลูกนะครับ ได้ candy สิบ อันเลยนะครับ ผมก็ไปรับมาแล้วนะครับ ก็สรุปคือถ้าออก login วันแรกเนี่ย ก็จะได้เป็น candy หนึ่งร้อยสิบ candy เลยนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ก็รีบๆเข้ามานะครับ เพราะว่า candy ฟรี ไม่มีรีรีรอคุณนะครับผม โอเค อ่ะ ต่อมาสิ่งที่มาใหม่อีกสองอย่างนะครับ ก็คือปืนนะครับ ปืนใหม่แล้วก็การ์ดใหม่ อ่ะ เราไปดูกัน กดมาตรงนี้นะครับ ขีดสามขีด แล้วก็กดคู่มือ อ่ะ เข้ามาในนี้นะ เข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็เรามาดูกดตรง weapon นะครับ อันนี้นะครับ ปืนที่เข้ามาหมืดปืนใหม่เป็นปืนพลังงานนะครับผม เอ่อ อ่ะ where is it อ่ะ นี่นะครับ โอเค ฮะ ฮะ why เวกูเด้ ไม่เป็นไร โอเค เราเข้าไป เออ แป๊บนึงนะ ผมจะเข้ากดเข้าสนามซ้อมรวมทำไม ขอรับแป๊บเดียวนะครับผม อ่ะ โอเคครับผม ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ สิ่งที่มาใหม่นะครับ ก็คือ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นสไนเลเซอร์ นะครับ อันนี้ แล้วก็ อันนี้นะครับ ปืนใหญ่อานุภาพพลังงาน เอ่อ เท่าที่ผมสังเกตนะครับ ตอน ตอนจะ mark ของเนี่ย ของมันไม่ลอยขึ้นมาแล้วนะ ของมันไม่ลอยขึ้นมา ใช่ไหม เป็นเหมือนกันไหมครับ หรือว่าเป็นแค่ในสนามซ้อมผมก็ไม่ได้สังเกตนะ นี่นะครับ อ่า อันนี้ อันที่เคยมาอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ซีซั่นแรกก็คือสองอันนี้นะครับ เป็น ปืนกลกับสไนนะครับ อันนี้ก็เป็นมาเหมือนกันนะครับ ปืนกลกับสไนเช่นเดียวกัน นะครับ แต่ว่า อ่า เราจะมาดูกันนะครับว่า อ่า มันดีกว่าเดิมยังไง หรือว่า มันใช้ได้ยังไงหรือเปล่า อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ อ่ะ มาดูกันเลย อย่างแรกนะครับ ผมขอเก็บกระสุนก่อนนะครับ แล้วก็ชิปขยายนะครับ จึ๊บ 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 โอเค แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่ง โอเคนะครับ ผมก็เก็บมาครบแล้วนะ อ่ะ ต่อมา เรามาดูกันนะครับว่า อ่า มันจะ เป็นยังไงนะครับ สำหรับปืนกลนี่ผมก็ยังไม่ได้ลองนะครับ ผม ผมได้ลองแค่ปืนนี้นะ ปืนนี้เนี่ย มันจะยิงออกมาต่อเนื่อง ต่อเนื่อง ต่อเนื่องแบบนี้นะครับ แบบนี้เลย นี่ มันก็จะเด้งขึ้นนิดหน่อยนะครับ ก็เท่าที่ดูนะ แล้วก็ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ ผมก็นับไม่ถูกเหมือนกันว่ามัน damage กี่ กี่ กี่หน่วย ผมก็นับไม่ถูกเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันรัวมากนะ โอเค แต่ว่าระหว่างที่ยิงเนี่ยมันลากได้อย่างเงี้ย เห็นไหม มันโกงตรงนี้นี่แหละครับ อ่ะ โอเค damage จากแบบธรรมดานะครับ แบบธรรมดาแบบเม็ดแรกถึงเม็ดก่อนสุดท้ายนะครับ จะเป็น ถ้าโดนตัวนะครับ โดน แบบไม่มีเกราะนะครับ ดอกละสิบสี่นะครับผม แล้วก็ ถ้าโดน ถ้าโดนหลาย หลายหน่วยเนี่ย มันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ส่วน ถ้าโดนหัวนะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบแปดนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับผม ดอกสุดท้ายนะครับ จะถ้าโดนตัวดอกละเจ็ดสิบเลยนะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็ถ้าโดนหัวเนี่ย ดอกละหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ แบบนี้นะครับ ดูนะ เอาแป๊บนึง เห็นไหม เจ็ดสิบอ่ะ เห็นไหมครับ เห็นไหม ข้างบน น่าจะเห็นนะ โอเค แล้วก็ถ้าโดน ถ้าโดนหัวนะครับ ถ้าโดนหัวก็จะเป็นนี้ นี่ หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ถ้ามองดีๆจะเห็น โอเค อันนี้ก็สำหรับสไนนะครับ ปืนสไน มันก็โอเคอยู่นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เป็นปืน ปืนกลนะครับ อันนี้ ไม่สามารถใส่ scope ได้นะครับ ในปืนกลนะ แล้วก็ส่วนสไนสามารถใส่ scope ได้นะครับ สไนเนี่ยน่าจะใส่ได้เยอะเลยนะครับ แบบอาจจะแบบคูณสิบห้าเหมือนปืนสไนอันก่อนเลยก็ได้นะครับ ส่วนอันนี้อันต่อมานะครับ เป็นสำหรับปืนกลนะ ก็จะเป็นงี้ ก็ เอ่อ มัน damage ขึ้นตามระยะด้วยนะครับผม ถ้า ถ้าระยะใกล้โดนไปทีนึงก็เจ็บอยู่เหมือนกันนะ โดนตัวเองด้วยนะครับ <coughs> โดนตัวเองด้วยนะครับ อ่ะ นี่ โดนตัวเองนะครับผม ผมจะไม่ให้ตัวเองตายนะ เพราะว่ามันเสียเวลาน็อกนะ โอเค นี่ ก็คือลั่นช้านะครับ ผมว่าถ้า ถ้า ถ้ายิงโดนเหมือนกันอะถ้ายิงโดนในระยะเวลาเท่ากัน ผมว่า Kriss Vector กับ ยู เอ็ม พี ก็ชนะนะครับ เอ่อ โอเค ก็จะเป็น ถ้าไม่ใส่อันนี้นะครับ ถ้าไม่ใส่ ถ้าไม่ใส่ตัวเพิ่มชิปขยายนะครับ ก็จะยิงได้ สิบหก นัดนะครับ สิบหก นัดแบบนี้ damage ตามระยะนะครับ damage ตรงนู้นก็จะเบากว่าตรงนี้นะ นี่ damage ตรงนู้น สี่สิบ อันโดนหัวตรงนู้น สี่สิบ นะ โดนหัวตรงนี้ หกสิบ นะ โอเค อันนี้ก็คือปืนสองอันที่เพิ่มเข้ามานะครับผม ต่อมานะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาอันต่อไปก็คือ การ์ดตัวละครครับผม เอ่อ ซีซั่นนี้ก็เพิ่มเข้ามาสามอันเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับซีซั่นก่อนเลย ก็คือ อันนี้นะครับ อันนี้ อันนี้นะครับ skill หนึ่งนะ skill หนึ่งนะ มองตรงนี้นะ ตรง ตรงแท่นฟุตบาทเนี่ย อ่า ตรงแท่นม้าลายเนี่ย เออ skill หนึ่งที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น skill อันนี้ครับ บา barricade นะครับ เป็นคล้ายๆ barricade เลยครับ แต่ว่ามันจะตอนปาเนี่ย มันจะขึ้นมาสามอันนะครับ เป็น barricade สามอัน แล้วก็ยิงหายไปอันนึงเนี่ย อีกสองอันยังอยู่นะครับ ก็คือเหมือน barricade ติดกันสามอันนะครับ แล้วก็ขนาดใหญ่พอๆกับ barricade อันนั้นเลยครับ แต่ว่าเป็นสี่เหลี่ยมแบบตรงเป๊ะเลยนะครับ ไม่ใช่สี่เหลี่ยมขึ้นมาแล้วมีหยักลงไปอย่างนี้นะครับ ครับผมจะไม่ จะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ skill ที่สองนะครับ skill ที่สองที่อยู่ตรงพุ่มไม้นะครับ skill สองนี้นะ จะเป็นการ warp ไปหาเพื่อนคนหนึ่งนะครับ แบบเพื่อนคนหนึ่งสมมติ เพื่อนคนหนึ่งวิ่งเปรี้ยว เปรี้ยวตีนจัดอะแบบไปแล้วแบบเปรี้ยวตีนแล้วดันไปแล้วแบบว้ายเจ้าคนช่วยด้วย อย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็แบบ เออ แบบพอจะไปช่วยเขาได้อะ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากออกมา มันก็จะ มันก็จะมีเลขขึ้นนะครับ แล้วก็จะไปหาคนไหนก็ลากไปหาเลขคนนั้นนะครับ โอเคครับ ก็ในโหมดฝึกซ้อมไม่สามารถทำได้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ skill ที่หนึ่งนะครับ จะเป็นสามอันแบบนี้นะ คล้ายๆ barricade เลย แล้วก็ตอนโดนเงี้ย เนี่ย ดูนะ เนี่ยครับ หายไปอันเดียวนะครับผม แล้วก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะ โอเค ต่อมา การ์ดกุนซือนะครับผม การ์ดกุนซือนะ การ์ดกุนซือ นะครับ สำหรับ ผู้เล่นที่แบบว่า บางทีอาจจะเป็น ไอ จี แอล อะไรอย่างงี้นะ สามารถเล่นอันนี้ได้นะ แต่ว่าสำหรับตัวผมเนี่ย ผมมองว่า การ์ดเนี้ยมันเป็นการ์ดที่แบบว่า ใช้ได้แค่ skill เดียวอะ เพราะว่า skill skill หนึ่งมันแบบใช้งานไม่ได้เลยครับ คือ มันจะตั้ง มันจะเป็น skill ที่สามารถตั้งป้อมธนูขึ้นมาได้ครับผม ตั้งป้อมธนูขึ้นมาได้ แล้วก็ยิงศัตรูที่อยู่ในบริเวณนั้นครับ ซึ่งตอนมันยิงศัตรูที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ย มันก็ เป็นการยิงแบบว่า ยิงแล้วแบบมี delay ด้วยนะ แบบ ไม่ใช่แบบว่ายิงแล้วแบบ แบบลงเป็น red zone นะครับ ไม่ใช่แบบมี delay กันนะ แต่มันจะเป็นแบบ คือ red zone ไม่มี delay ใช่ไหม แต่เนี่ยคือมันจะไปอย่างเงี้ย แบบ ปุ้ง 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 อย่างเงี้ยครับ แล้วก็มันก็ไม่ได้ยิงรัวด้วยนะครับ แล้วก็แบบ คือถ้าศัตรูไม่ได้อยู่นิ่งๆจริงๆอ่ะ ยังไง ยังไงเอ็นนี้มันก็ยิงไม่โดนค่ะ เนี่ย ยังไงอันนี้มันก็ยิงไม่โดนค่ะ แล้วก็สามารถโดนทำลายได้ด้วยนะฮะ ซึ่ง ส่วนใหญ่ก็ไม่น่าจะทำลายกันนะ เพราะว่าแบบคนเขาก็คงไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่แบบที่โล่งๆ แล้วก็อยู่นิ่งๆนะ เขาถ้า ถ้าจะนิ่งๆ เขาก็น่าจะอยู่หลังสิ่งกีดขวางอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะยิงไม่โดนนะครับ ส่วน skill สองของการ์ดนี้นะครับ การ์ดกุนซือ skill สองเนี่ย อ่า มันจะ เป็น skill ที่แบบโกงมากๆนะครับ คือ skill สแกนนะครับ สแกนตรง map เลยแบบ อ่า อาณาเขตประมาณหนึ่งเมืองนะครับ อาณาเขตในการสแกนมันประมาณหนึ่งเมือง แบบเราเข้าไปกลางเมืองแล้วเราก็กดอันนี้นะครับ เราเช็คว่าเมืองนี้เคลียร์หรือเปล่า เพื่อเราจะเข้าไปฟาร์มต่ออะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งวิธีการใช้ก็คือกดไปเลยครับ แล้วมันก็จะมีขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ พอเจอคนอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ มันจะขึ้นเป็นจุดสีแดงนะครับ มันจะขึ้นเป็นจุดสีแดงใน map นะครับ ผมไปลองใช้ในสนามฝึกซ้อมรวมมาแล้ว เป็นอย่างนี้ อ่ะ อันนี้นะครับ skill หนึ่งหายไปแล้วนะ ถ้าตามเวลามันก็จะหายไปเองนะครับ มันก็จะกดนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ดู เนี่ย มันจะเป็นอาณาเขตสีวงกลมสีฟ้าอย่างนี้นะครับ ก็คืออาณาเขตประมาณหนึ่งเมืองนะครับ ถ้า ถ้าเจอศัตรูเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นจุดสีแดงนะครับ ในตามที่ต่างๆนะ หมดปัญหาสำหรับคนที่แบบว่า ไปเล่นเองแล้วเจอคนแบบสายซ่อนบ่อยๆนะครับ แบบคนกลัวคนอะไรเงี้ย แบบไปซ่อนเลย อะไรอย่างงี้นะครับ ก็สามารถกดอันนี้หาคนได้นะ แล้วก็พอสแกนไปสักพักนึงมันก็จะหายไปเองนะครับ โอเคครับผม สำหรับอันต่อมาการ์ดตัวต่อมานะครับ ก็เป็น อ่ การ์ดตัวละครเทพยุทธนะครับ การ์ดนี้นะครับ เอ่อ ผมบอกตรงนี้เลยว่าโคตระเหมาะกับสำหรับสาย เอ ที เค ทั้งหลายนะครับ พวกคนเลือดร้อน พวกคนเลือดร้อนทั้งหลาย ผมบอกเลยว่าเหมาะมากๆนะครับ เพราะว่า skill หนึ่งนะครับ เป็นการพุ่งไปอย่างนี้ พุ่ง พุ่งไปครับ พุ่งอย่างเงี้ย โอเค เป็นการพุ่งนะ ต่อมา skill สองนะครับ เป็นการเป็นพายุหมุนอย่างนี้นะครับ เป็นพายุหมุนอย่างนี้ แล้วก็จะทำ damage ต่อศัตรูรอบๆนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ตอนชาร์จเนี่ย สม สม สมมติตอนชาร์จนะครับ เราก็กดเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหม แล้วพอเจอศัตรูอยู่ใกล้ๆ แบบชาร์จแล้วแบบลืมถือปืนเข้าไป แต่มันก็คงไม่มีหรอกนะ เออ เอาจริงก็พูดตรงก็คงไม่มีใครลืมถือปืนเข้าไปชาร์จ ก็พุ่งเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็กด skill สองตามนะครับ แล้วมันก็จะหมุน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  แล้วตรงพายุหมุนเนี่ย มันก็จะโดน damage กับศัตรูรอบๆข้างด้วยนะครับผม อ่ะ โอเค เดี๋ยวลองใช้ดูนะ ปุ๊บ แล้วก็หมุนอย่างนี้นะครับ ศัตรูรอบๆก็จะโดน damage นะ โอเค มันกระโดดได้นะ นี่เห็นไหม อันนี้ก็โดน damage นะครับ หุ่นยนต์ก็โดน damage อ่ะ ต่อมา ที่เขาไม่ ที่ ที่บางคนมองข้ามไปนะสำหรับซีซั่นนี้ก็คือ รถคันนี้นะครับ รถคันสีแดงเท่ๆของเราเนี่ย มันสามารถนั่งได้สองที่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามันเปลี่ยนรูปทรงนะครับ แบบเห็นไหม มันเท่ขึ้น โอเค สิ่งต่อมา ก็คือรถคันนี้ครับ รถสี่ เรียกสั้นๆว่ารถสี่นะครับ ก็ เอ่อ skin เอ้ย เอ่อ สีตัวรถมันก็เท่ขึ้นเหมือนกันนะครับผม โอเค ต่อมา สิ่งที่เราพูดไปแล้วก็คือปืน รถ แล้วก็การ์ดนะครับ เอ่อ ต่อมานะครับที่ เอ่อ มีนี่กันนะครับ ก็คือ การปรับ balance ของ การ การปรับ balance ของปืนนะครับ ปรับความสมดุลของปืนนะครับ ก็คือ อ่า เดี๋ยวผมจะ อ่า อ่านให้ฟังนะครับ ก็ผมส่งไปให้เพื่อนแล้วนะครับ อ่า แป๊บนึงนะ ผมขอหาก่อน ขอเวลาแป๊บนึงนะครับผม เอ่อ โอเคครับผมท่านผู้ชมครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น เอ่อ อยู่ในเว็บที่ เอ่อ ทางตัวเกมส่งลิงก์มาให้พวกเราดูกันนะครับ ก็คือเป็นการปรับ balance อาวุธปืนนะครับ เอ่อ อ่า ปืนอันแรกนะครับ ก็จะเป็นปืนมินิสิบสี่นะครับ เพิ่ม damage ของกระสุนและความเร็วในการยิงลดผลของกระสุนหล่นนะครับ ก็คือเพิ่ม damage นะครับ แล้วก็การ การลั่นเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ลดผลของการที่กระสุนมันย้อยนะครับ จะย้อยน้อยลง ส่วนปืนอาร์คนะครับ เพิ่ม damage ของกระสุนแล้วก็ความเร็วในการยิงนะครับ ลั่นเร็วขึ้น เพิ่ม damage มากขึ้นนะครับ อ่า บางคนจากกอซ่าก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นอาร์คมากขึ้นนะครับ จากคนที่แบบชอบเล่นกอซ่านะครับ อ่า ส่วนสกายเอลนะครับ เพิ่มความมั่นคงตามแนวดิ่งนะครับ ก็คือไม่สายขึ้นสายลง เอ่อน้อยลงนะครับ สายน้อยลง คิว บี ซี นะครับ ก็เพิ่มความมั่นคงตามแนวดิ่งเหมือน SCAR-L นะครับ ต่อมาครับ Kriss Vector ครับ เพิ่มความเร็วในการยิงเล็กน้อยครับผม อ่า ปกติมันก็เร็วกว่า ยู เอ็ม พี อยู่แล้วนะ ถ้าคนที่แบบว่ายิงแบบระยะใกล้แม่นๆนะครับ ก็หันมาใช้ Kriss Vector กันมากขึ้นนะครับ น่าจะนะครับ แล้วก็ เอ่อ ต่อมานะครับ ก็ อ่า บางคนที่แบบว่ายังยิงไม่ ยังยิงโดน ระยะใกล้โดนน้อยอยู่นะครับ ก็แบบ จาก Kriss Vector บางคนก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็น ยู เอ็ม พี จริงๆเลยก็ได้นะครับ เพราะ ยู เอ็ม พี มัน ลั่นช้ากว่า มันก็มีเวลาให้เตรียมตัวในการยิงมากกว่านะครับ แล้วก็แม็กมันเยอะกว่าด้วย เวลาในการยิงมันก็จะมากกว่า Kriss Vector นะครับ เอ อี เอ็ม จี นะครับ อันนี้ก็ใครสงสัยว่าเป็นปืนเป็นปืนอะไรนะครับ มันก็คือปืนพลังงานนะครับ เป็น เอ่อ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นปืนกลพลังงานนะครับ อันเก่านะ แล้วก็ เอ็ม สี่ หนึ่งหก นะครับ ลดความเร็วของกระสุนนะครับ ก็คือ จากตรงเนี้ย ห้าร้อย เมตรอะ เมื่อก่อนอาจจะแบบ เอ้ย ยังไงไม่ถึง ห้าร้อย เมตร อ่ะ สมมุติ สามร้อย เมตรนะครับ จากตรงเนี้ยไปตรง สามร้อย เมตรข้างหน้าเนี่ย มันอาจจะไปแบบว่า เอ่อ ครึ่งวิอะไรอย่างงี้นะครับ อาจจะแบบไม่ถึง ไม่ถึงครึ่งวิหรอกนะครับ คือประมาณ อ่ะ สมมุติดีไป ศูนย์จุดสองห้า วิแล้วกันนะครับ ศูนย์จุดสองห้า วิเนี่ย ถ้าเรายิงไป ศูนย์จุดสองห้า วิปุ๊บ ศูนย์จุดสองห้า วิเนี้ยนะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ อาจจะกลายเป็น ศูนย์จุดสามห้า หรือ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ อันนี้เกมก็ไม่ได้บอกมาแบบละเอียดนะครับ แต่ก็บางคนที่ ใช้ เอ็ม โฟร์ เป็น เป็นสไนเคาะเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นไรเฟิล ไรเฟิล marksman ปืนอะไรเงี้ย มันก็อาจจะได้น้อยลงนะครับ แล้วก็เพิ่มผลของกระสุนหล่นครับผม ก็คือย้อย ย้อยมากขึ้นนะครับ ก็ ก็ตัดใจไปได้เลยนะครับ ใครที่จะใช้ เอ็ม โฟร์ เป็นสไนเคาะเนี่ย ต่อมานะครับ ลดความเสียหายในการโจมตีระยะไกลครับ ก็ ก็ nerf ลงไปอีกครับ สำหรับคนที่เล่น เอ็ม โฟร์ เป็นสไนเคาะ ก็จะ nerf damage ลงนะครับ ถ้ายิง เอ็ม โฟร์ ในระยะไกล อ่ะ อันนี้ก็คือ balance ของอาวุธปืนนะครับผมก็ สำหรับ วันนี้ผมก็ ส่วนตัวนะครับผมก็คิดว่าน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับซีซั่นใหม่ที่มานะครับ ก็มี แฟชั่นสีรถรูปร่างรถอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปืนใหม่การ์ดใหม่ นะครับผมก็ รีบๆ login กันเข้าเกมนะครับ บางคนที่แบบ ก็มา login ตอนนี้กันก่อนนะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับผม Jai jai notgamer นะครับ ก็คงต้องลาทุกคนไปก่อนสำหรับ นะครับสำหรับวันนี้ โอเค ขอบคุณมากๆครับผมที่เข้ามาดูกันนะครับ ขอบคุณครับ